สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ vip นะคะทุกคนวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะทุกคนพบกับหุ้น วี ไอ พี วันเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคนค่ะใจมีเวลาทำให้เฉพาะวันหยุดนะคะทุกคนค่ะสำหรับหุ้น วี ไอ พี นะคะ ถ้าใครอยากได้ แนวทางสามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะทุกคน ไอ ดี ไลน์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะคะทุกคนค่ะอยากได้แบบว่าไปคำนวณเองจันทร์ฮอตซุกเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน ก่อนคำนวณนะคะทุกคนค่ะ เราไปดูค่ะวันที่ ลืมไปค่ะทุกคนไม่ได้คำนวณวันศุกร์ค่ะพี่น้องมาคำนวณเลยนะคะเด่นรอบเช้าวันที่ ยี่สิบสาม อยู่ที่ แปด และ เจ็ด นะคะทุกคน แปด ค่ะ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด สอง แปด หก แปด ห้า แปด เจ็ด ค่ะทุกคน เจ็ด นะคะ เจ็ด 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 สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด เก้า ค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ หนึ่ง และ ศูนย์ ค่ะทุกคนจับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ค่ะ ศูนย์ ค่ะทุกคน ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ นะคะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายค่ะทุกคน มาดูค่ะถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นก็รอเหมือนเดิมนะคะจะจะจับ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะทุกคนรอบละ สี่คู่นะคะวันนี้มาดูตอนนี้มาดูคู่ตัวเด่นก่อนค่ะ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะทุกคน เจ็ด ก็ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ นะคะหนึ่งด้านล่าง หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด นะคะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ค่ะทุกคน มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสองนะคะเบิ้ลประจำวันคือ เจ็ด เจ็ด และ สอง สอง นะคะทุกคนค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะสำหรับสองตัวนี้เลขเจ็ดและเลขสอง สองนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะทุกคนค่ะ วิ่งลูดได้หมดเลยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ชอบนะคะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะแปดค่ะทุกคนแปด เจ็ด แปด สองค่ะทุกคนค่ะติดคู่ตัวเด่นแปด เจ็ดนะคะ เจ็ดค่ะเจ็ด เจ็ด เจ็ด สองติดเลข เด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันค่ะทุกคนหนึ่งค่ะหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง ติดคู่ตัวเด่นหนึ่ง เจ็ดค่ะทุกคนศูนย์ค่ะศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง ติดคู่ตัวเด่นศูนย์ เจ็ดนะคะเป็นยังไงบ้างคะชอบไหมนะคะชอบก็ตามได้เลยนะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดค่ะทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใจก็จะไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ